แจ้งการแนะนำของภายในอุตสาหกรรมและการค้านครหลวงเวียงจันทร์ฉบับเลขที่134ทับออคอนอวคอพนลงวันที่1กันยาปี2 0 1ถึงห้องการอุตสาหกรรมและการค้า9ตัวเมืองในนครหลวงเวียงจันทร์ถึงผู้อำนวยการผู้จัดการเจ้าของวิสาหกิจบริษัทขาออกขาเข้าศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าห้างค้าซุปเปอร์มาร์กมินิมาร์กตลาดห้างค้าขายยกขายย่อยทั่วไป และปั๊มน้ำมันเชื้อไฟในนครหลวงเวียงจันทร์พนักงานทหารตำรวจประชาชนบรรดาเผ่าที่อยู่ในนครหลวงเวียงจันทร์เรื่องปฏิบัติบรรดามาตรการเพื่อป้องกันควบคุมแก้ไขการระบาดพยาธิโควิด -19 และการบริการซื้อขายสินค้าอุปโภคบริโภคและเครื่องใส้สอยประจำวันที่จำเป็นในระยะแต่วันที่ซาเอ็ดหาวันที่สามสิบกันยาปีสองพันเซาเอ็ดโดยยิงตามคำสั่งของท่านนายกรัฐมนตรีสบับเลขที่สิบห้าทับนยลงวันทีเซาเอ็ด เมษาปี2 0ง1นว่าด้วยการเพิ่มทวีมาตรการสกัดกั้นควบคุมและเกี่ยวความพร้อมรอบด้านเพื่อต้านพยาธิโควิด -19 อิงตามเจีงการของห้องว่าการสำนักง,งานานายกรัฐมนตรีฉบับเลขที่1 1 7 7หงทับหอสอน,อน,อยอนยมาที่15กันยายนปี2 0 2 1เกี่ยวกับการสืบต่อปฏิบัติมาตรการป้องกันควบคุมสกัดกั้นการระบาดของพยาธิโควิด -19 ในระยะวันที่16หกามาที่30กันยายนปี2 0 2 1ิออิงตามคำสั่งของท่าน เจ้าของนครหลวงเวียงจันทร์สภับเลขที่016ฮับเจนวลงวันที่19กันยา,ายนปี2021ไว้ด้วยมาตรการป้องกันควบคุมและแก้ไขาการระบาดของพยาธิโควิด -19 อยู่นครหลวงเวียงจันทร์แต่วันที่19หาวันที่30กปลยนยาปี2021โดยตามการประเมินของคณะสภกิจขันนครหลวงเวียงจันทร์เห็นว่าสภาพการสนองสินค้าและการกระจายสินค้ายังมีความแออัดซึ่งจะบสามารถปฏิบัติได้ตามมาตรการการควบคุมและการแพร่ระบาดของพยาธิโควิด -19 ยูนครหลวงเวียงจันทร์ แผนอุตสาหกรรมและการค้านครหลวงวิจินรออกแจ้งการแนะนําเพิ่มเติมให้ปฏิบัติดังนี้ข้อที่1เริ่มตั้งแต่วันที่21หาวันที่30กปลี่ยนยาปี2021ให้บรรดาหัวหน่วยวิสาหกิจบริษัทขาออกขาเขา่าห้างสรรพสินค้าห้างซูเปอร์มามินิมาตลาดห้างค้าขายยกขายย่อยทั่วไปและปั๊มน้ำมันเชื้อไฟนครหลวงวิจินรที่เคลื่อนไหวดำเนินธุรกิจเป็นปกติบริการเครื่องอโุโปภคบริโภคและเครื่องใช้สอยประจำวันที่จำเป็น ออกจำหน่ายให้ผู้สมไส้และเพียงพอกับกามต้องการ 2. สำหรับอยู่บ้านเขตแดงแม่นให้ปฏิบัติตามแจ้งการของกระทรวงสาธารณสุขฉบับเลขที0488ทสทลงวันที่2 0พฤษภาคม2 0 2 1ว่าด้วยการกำหนดเขตการระบาดเพื่อป้องกันและควบคุมการระบาดของพยาธิโควิด -19 3. ให้ปฏิบัติในขอดบริการซื้อขายดังนี้เปิดบริษัทขาออกขาเข้าที่เหตุการนํำเข้าสินค้าอุปโภคและบริโภค ในสำนักง,งานหองการระบบสางโดยให้มีการจัดตั้งแบง่งผู้มาประจำการและป้องกันเบรยามสำหรับหา้านสรรพสินค้าหา้านซูเปอร์มาร์เก็ตห้านมินิมาร์และห้านค่าขายย่อยที่ตั้งอยู่ในหรือนอกศูนย์การค้าที่จำหน่ายเครื่องอุปโภคบริโภคอาหารแห้งอาหารสํเาเบ็ตรูบห้านขายยาห้านขายอุปกรณ์การแพทย์เครื่องไส้ในครัวเรือนและสินค้ากสิกรรมแม้ให้เปิดบริการตามเขตเวลาที่กำหนด ้ให้ปฏิบัติมาตรการป้องกันการระบาดของพยาธิโควิดสิอย่างเข้มง,งวดเป็นต้นอยู่ทางเข้าให้จัดพนักง,งานเพื่อวัดแทกอุณหภูมิมีน้ำยาล้างมือแบบล้างแห้งหรือล้างมือแบบเปียกใส่ผ้าปิดปากปิดดังให้จำกัดคนที่เข้ามาในห้านบ่ให้เข้าบาัดเดียวการรอซื้อให้อยู่ห่างกันอย่างน้อย1นึเมตรขึ้นไปการตั้งโต๊ะขายสินค้าให้ห่างกันหนึ่งเมตรให้ปฏิบัติหลักการความสะอาด ภายในห้างให้มีอากาศไทยเทสะดวกบบให้จัดกิจกรรมทุกประเภทอนุญ,ญาตให้เปิดการซื้อขายเครื่องอุปโ,โภคบริโภคด้วยการจัดซื้อจัดส่งและหับเอาที่ใหบประกันการป้องกันการแพร่เชื้อพยาธิได้การกำหนดโมงเวลาให้เปิดปิดการบริการคือดังนี้ตลาดอนุญาตให้เปิดตั้งแต่6โมงเช้าจนถอด7โมงแรงห้านซับพสินิค่าอนุญาตให้เปิดตั้งแต่9โมงเช้าจนถึง8โมงแรงห้านซูเปอร์มาร์เก็ตให้เปิด ตั้งแต่9โมงเช้าจนฮอต8โมงแรงห้านมินิมา์าห้านขายเครื่องย่อยห้านค่าขายยกอนุญ,ญาตให้เปิดตั้งแต่9โมงเช้าจนฮอต8โมงแรงตลาดแม่นให้เปิดขายเฉพาะแต่ห้านค่าที่ขายสินค้าประเภทสินค้าเกษตรกรรมห้านขายเครื่องยอยเครื่องแห้งอาหารซื้อกลับบ้านส่วนการบริการหรือห้านขายสินค้าประเภทอื่นๆแม่นให้ปิดท่านสัวขาวตามกำหนดเวลาขางเทิงนี้ปั๊มน้ำมันเชื้อไฟ แม่ให้เปิดบริการตามปกติแต่ให้เข้มงวดการปฏิบัติมาตรการป้องกันเสื้อพยาธิโควิด -19 ปิดให้ปิดตลาดกลางคืนศูนย์การค้าที่ให้บริการจำหน่ายเกี่ยวกับสินค้าบางประเภทเช่นเครื่องนุ่งห่มเครื่องก่อสร้างเครื่องไส้ครัวเฮือนเครื่องสำอางและสินค้าที่เห็นว่าบ่มีความจำเป็นนำใส้เข้าในชีวิตประจำวัน 4. ทุกหัวหนวยวิสาหกิจที่ดำเนินธุรกิจการจำหน่ายสินค้าให้ปฏิบัติมาตรการป้องกันอย่างเข้มงวด ผู้ให้บริการต้องได้รับวัคซีนครบโดสและต้องได้รับอนุญ,ญาตการเข้าออกนำอำนาจการปกครองบ้าน 5. ห้ามสวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าค่าบริการตามลำพังใจกักตุนสินค้าที่เป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคโดยบรบิษัททำและการจำหน่ายสินค้าที่บริปภัยทางด้านคุณภาพเป็นอันขาดการจำหน่ายสินค้าให้ผู้ส่งไส้ในแต,แต่ละขั้งแม่ให้ตอบสนองในปริมาณที่เหมาะสมบ่ให้ผู้ส,ส่งไส้ซื้อสินค้าเป็นจำนวนหลายเพื่อไปกักตุน ห้ามจำหนยเครื่องดื่มที่มีท่านเล่าทุกประเภทห้ามซื้อขายสะซ้ายตามแคมทางและกลางถนนคายนอกสถานที่ที่บ่ได้รับอนุญาตอย่างเด็ดขาดถ้าบุคคลนิติบุคคลหหน่วยวิสาหกิจใดหากมีการละเมิดแมนจะถือปฏิบัติมาตรการปับใหม่หรือมอบให้เจ้าหน้าที่เพื่อลงโทษตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องแล้วเต่ก่ณะน,นี้ก้าวไปถึงการถอนใบอนุญาตดำเนินธุรกิจและให้ปิดกิจการดังกล่าวอย่างถาวรสำหรับหัวหน่วยวิสาหกิจใด ที่ได้ละเมิดมาตรการป้องกันพนยาธิโควิด -19 โดยบรรมีการตั้งจุดกวดก่าอยู่บริเวณทางเขา้าบบมีการวัดแทกอุณหภูมิบบมีน้ำยาล้างมือแบบล้างแห้งหรือล้างมือแบบเปียกหรือบบแนะนาให้ใส่ผ้าปิดปากปิดดังแม้จะถือประมายซิปล้านขีดต่อครั้งถ้าบุคคลใดบบปฏิบัติตามขั้นตอนและมาตรการป้องกันพนยาธิโควิด -19 ที่ผ่านจุดทางเขา้าห้านสรรพสินค้าห้านค่้าซูเปอร์มาร์เมินิมาร์ตลาด ทานค้าขายยกขายย่อยทั่วไปเป็นต้นการวัดแทกอุณหภูมิล่างมือแบบล่างแห้งหรือล่างมือแบบเปียกใส่ผ้าปิดปากปิดดังการ่อซื้อให้อยู่ห่างกันอย่างน้อยหนึ่งเมตรขึ้นไปแมนจะถงเป้าไม้สามล้านกีบตัวขั้ง 6. บอติดป้ายราคาสินค้าแจ้งข้อมูลบอถึกต้องกับควมเป็นจริงเกี่ยวกับโค้งประกอบราคาหรือค้งเฮ่สำหองบอแจ้งโค้งประกอบราคานำเอาสินค้าในค้งเฮ่ออกจำน่ายโดยบอได้รับอนุญาต จากคณะคุมครองราคายุติปฏิเสธหรือแก้ยาวเวลาการจำหน่ายสินค้าหรือการบริการโดยว่มีเหตุผลนำใส้ค้งประกอบราคาโดยบ่ได้รับอนุญาตและบรรดาขอ้อห้ามอื่นๆที่กำหนดไว้ในข้อ4ของแจ้งการแนะนำสบับนี้ให้ปรับไม่แต่5 0 0แสนกีบถึงหาล้านกรีบต่อครัง้งต่อรายการ 7. แจ้งการแนะนำสบับนี้เปลี่ยนแทนแจ้งการสบับเลขที่1 3 2 3อทับอคอ,อนวคอ,อพอนอ ลงวันที่19เดือนกันยาปี2021และนําไส้นัำแต่เมือลงลายเซ็นเป็นต้นไปดังนั้นจึงแจ้งแนะนํามายังบรรดาทานเพื่อทราบและเป็นเอกภาพกันในการจะตั้งปฏิบัติให้มีประสิทธิผลสูงหัวหน้าพระนกนางวันมะนีพิมพ์มาสาร